สวัสดีทุกคนวันนี้จะมาคุยเรื่องเกี่ยวกับความคิดเห็นแตกต่างกันของคนเรา แล้วทำไมถึงต้องมาทำ คลิปนี้ เพราะว่าวันนี้มีเวลาว่างก็เลยเข้าไปใน หลังบ้าน YouTube ของเราเองที่ YouTube Studio ใช่ไหมแล้วทุกคนที่ทำ YouTube ก็จะรู้ใช่ไหมว่า พอเข้าไปหลังบ้านแล้วทางขวามือมันจะเขียนว่า 100% อะไรก็แล้วแต่แบบว่ามีคนดูเท่าไหร่มีคนยกนิ้วโป้งให้เท่าไหร่อะไรเงี้ยแล้วก็จะเป็น 100% ทั้งหมดว่าทุกคนที่เข้ามาดูยกนิ้วโป้งให้ทุกคนก็แสดงว่าเป็น 100% ใช่ไหม แต่นี้เราไปดูมีคลิปหลายคลิปเลยที่เป็นคลิปสั้นๆคลิปช็อตของน้องหมาคลิปอย่างมากก็ประมาณ30วินาทีไม่ใช่ว่ากด โป้งโป้งเดียว2โป้งนะโป้งเป็น10 10นะเราไม่เข้าใจว่าเขาคิดยังไงเขาถึงมาโป้งลง 80% ของคนที่เข้ามารับชมเนี่ย เขากดโป้งขึ้นให้แล้ว 20% เนี่ยเขากดโป้งลงเราก็อยากจะรู้ว่าเป็นเพราะอะไรเขามีความคิดเห็นแบบไหนถึงได้กดโป้งลงแล้วเขาไม่ชอบอะไรเกี่ยวกับเรื่อง กับคลิปนี้ ก็เลยอยากจะเอาเรื่องนี้มาคุยด้านหนึ่งคือ ใช่ เพื่อนๆก็คิดว่าเอ้ยจะไม่ต้องไปสนใจอะไรกันมัน ไม่ต้องไปใส่ใจมันหรอกเพราะมันเป็นเรื่องธรรมดา จริงมันเป็นเรื่องธรรมดาจริงอันนี้เราเข้าใจทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันอันนี้เราเข้าใจ แต่ทีนี้คิดอย่างนี้ ถ้าคนพวกนี้20กว่าคนเนี่ย นะ เขายังทนดูกับคลิปที่10วินาที15วินาที20วินาทีไม่ได้แล้วลองคิดดูสิว่าถ้าเขาอดทนไม่ได้กับคลิปสั้นๆแบบนี้ แล้วเขาจะไปอดทนกับชีวิตจริงๆได้ยังไงเราก็อยากจะรู้เหตุผลใช่ไหมว่าทำไมเขาถึงไม่ชอบคลิปนี้เป็นเพราะอะไรแล้วทำไมถึงไม่กล้าเข้ามาเขียนคอมเมนต์แล้วว่าเออฉันไม่ชอบเธอนะเธอเอาหมามาทำอย่างงู้นอย่างนี้อะไรเงี้ยเขียนมาดิเราจะได้เข้าใจเราจะได้มีการปรับความเข้าใจกันจะได้รู้กันว่าเออ เขาเป็นอย่างนี้เขาคิดอย่างนี้เรา คิดอย่างนี้เราอาจจะต้องแก้ไขหรือเขาต้องทำใจ ว่าถ้าจะอยู่กับในโลกนี้ก็ต้องยอมรับกันมั่งใช่ไหมคือไอ้พวกนี้ใช้โทรศัพท์คือมันเป็นการบังหน้าเอาโทรศัพท์มาบังหน้าแล้วก็ไม่กล้าแสดงความคิดเห็นถ้าเป็นจริงถ้าไปอยู่ตรงหน้าเขาไม่กล้าแต่ว่าถ้าอยู่เบื้องหลังมีอะไรมาบังเอาโทรศัพท์เนี่ยเป็นอาวุธไง คือเอาโทรศัพท์มาเป็นอาวุธแล้วก็เอามาทำร้ายคนอื่นเขาโดยที่ตัวเองไม่จำเป็นจะต้องไปออกหน้าออกตาไม่ต้องไปแสดงตัวว่า ตัวเขาเป็นใครว่า ถ้าเขาทนแบบนี้ไม่ได้แล้วเขาจะอยู่รวมกับมนุษย์คนอื่นได้ยังไงในเมื่อเรื่องแค่นี้มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆจริงๆเลยความจริงอ่ะเราก็รู้ว่าทุกคนมีความคิดเห็นแตกต่างกันใช่ไหมแต่ว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยเราก็ไม่เข้าใจว่าเขามาแสดงออกแบบนี้ทำไม เขามีความกดดันตรงไหนหรือพ่อแม่ไม่รัก ถึงต้องมาแสดงออกแบบนี้ แล้วเพื่อนๆเวลาไปดูคลิปอะ เพื่อนๆทำยังไง เวลาไม่ชอบเขา ผ่านไปหรือไปกด นิ้วโป้งลงแล้วก็ไปบอกเขาว่าไม่ชอบ หรือว่า ชอบก็กดโป้งขึ้น แล้วก็บอกเขาว่าเราชอบเขายังไง หรือก็ผ่านไปเฉยๆ ไม่ต้องสนใจอะไร ไม่ต้องมีความเดือดร้อนอะไร ใช่ไหมของเราคือถ้าเราไม่ชอบเราผ่านไปเลย เราจะไม่ไปยุ่งกับเขา ถ้าเราไม่ชอบเราก็ไม่ชอบใช่ไหมไม่จำเป็นจะต้องไปแสดงออก เพราะว่ามันเป็นเรื่องเล็กน้อย เพราะว่ามันเรื่องจิ๊ดเดียว เราไม่ชอบเราก็ผ่านไปซะ แต่คนพวกนี้ไม่ได้ คือเป็นมีความกดดัน จะต้องแสดงออก แล้วเป็นการแสดงออกแบบ ขี้ขลาด ไม่กล้าแสดงออกข้างไม่กล้าแสดงออกแบบออกหน้าออกตา กดอันไลค์อย่างเดียว ก็เลยอยากจะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่า ตัวเองมีความรู้สึกยังไง แล้วเพื่อนๆเรามีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ นอยไหม โกรธไหม หรือทำแบบไหน โต้ตอบยังไง เขียนมาในคอมเมนต์ได้เลยนะ อยากจะรู้ความคิดเห็นของเพื่อนๆ แค่นี้ละทุกคนไปแล้ว บาย บ่นพอแล้ววันนี้